ที่สองเป็นเวลาหกโมงเช้า เรากำลังลงมาเช็คเอาท์นะคะ เพื่อที่จะไปฮานอยต่อนี่ มีรถตู้มารับนั่งเลยโอเค thank you กำเอิงตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถตู้นะคะทุกคน เพื่อที่จะไปขึ้นรถบัสต่อไปฮานอย รถบัสรอบเจ็ดโมงเช้ามาที่ bus stop ตรงนี้ในเมืองซาปา แล้วเราจะเดินทางไปฮานอยนะคะ ใช้เวลาประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมงห้าหรือหกหรือเจ็ดชั่วโมงนี่แหละ เรารถรอบเจ็ดโมงเช้านะคะ นี่ นี่คือหน้าตารถบัสไปขึ้นอึบเฮ้ยอีกทีเร็วเล่จัดเล่มากใส่หนูขึ้นเลยอ่ะทุกคน
คือแหล่งรวมรถทัวร์รถทัวร์ต้องมาจอดที่นี่เมืองซาปาแล้วก็เป็นเดินนำเต็งเข้าไปนะครับแถวนี้จะเป็นเหมือนย่านตลาดสดนะครับ เป็นย่านตลาดสดข้าวโพดไกลๆนู่น
รถแล้วนะทุกคนนี่ เปลี่ยนรองเท้าจุดพักรถ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้ แต่ว่าเราเพิ่งตื่น เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำดูนะคะไปคนตอนนี้เราถึงจุดพักรถแล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งอีกที่หนึ่ง
ด้วยนะไปห้าโมง
เออทุกคนเรามาชิมกาแฟกันนะคะ อ่า coffee with milk ice กาแฟนะคะ เราสั่ง coffee with milk แล้วก็ไอซ์เขาเหมือนกาแฟไก่เข้มนะ คล้ายๆกาแฟโบราณอ่ะ เขาไม่ได้ชงสดๆนะทุกคน อยากให้พี่ชิวชิมว่าเป็นยังไงทาดานตื่นหรือยังครับ ตื่นเลยครับ อ่ะ ชิมกาแฟหน่อยครับ เป็นไง เป็นไง ทีนี้หมดจะได้ทิ้งแก้ว
เหมือนในกาแฟผสมโบราณ
เหมือนเนเหมือนเนกาแฟผสมน้ำตาล ใช่เหรอ เอาตังค์ไปเก็บ ทุกคนมาดูวิธีการดูดสูบบุหรี่บ้านเขานะคะ นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นเขาสูบกันไหม ดูดิยังเท่ยังเจ๋งโคตรเท่เลยอ่ะ เขาสูบเหมือนบ้องกัญชาบ้านเราอ่ะทุกคน นะ ถึงใน ตัวเมืองฮานอยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง เราออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอะ เจ็ดโมงเช้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หกชั่วโมงนะทุกคนกับการนั่งรถ หลับ สิบตื่น ถึงพอดี นี่นะคะ
ถึงแล้วนะครับเมืองฮานอย ตอนนี้เรายังนอนอยู่บนรถบัส ชั้นสองอยู่ ดูบรรยากาศเมืองครับ โอ้โห
ตอนนี้คือเกิดความวุ่นวายแล้วทุกคนเดี๋ยว เราต้องย้ายจากรถบัสนะคะ เพื่อที่จะมาขึ้นนี้ ตอนนี้ปีนกันติดกันแบบโอ้โหดูดิทุกคน
ลงแม่ ทำหน้าไม่ดีเลยดู เนอะ
ไม่รู้แต่เขาด่า
แม่งจอดอะไรอย่างงี้วะเนี่ย
เออ เอาไปชิวใส่กัน กับรถบัสเออ นี่ค่ะโรงแรมตังตังโฮเทล นี่ค่ะ ทุกคนไปเข้าห้องกัน นี่มีลิฟต์ด้วย นี่อยู่ในลิฟต์กันแล้ว ทำไมเราชอบได้ห้องตรงลิฟต์กัน
ห้องเป็นยังไง
โอ้ยอยู่ได้กว้างพี่ชิวแม่เสียบเสียบคีย์การ์ด โอเค โอเค โอ้ยไม่แย่หรอกพี่ชิว ห้องโอเคสามเตียง คนละเตียงไปเลย นี่ ชื่อห้องน้ำ นี่นะคะมีทีวีด้วยพี่ชิว โอ้ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินออกไปหาอะไรกินนะฮานอยร้อนมากอากาศสามสิบห้าองศาเนี่ย เดี๋ยวพี่ชิวเขาจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวปลาอะไรของเขาไม่รู้เดี๋ยวไปดูหน้าตากัน อ๋อ นี่ซอยโรงแรมพี่บาสนี่พี่ชิวเนี่ย เนี่ย เอาเอ้ยพี่อะไรนะ เออว่านไฉ นี่จ้า เดินมาเรื่อยๆตามซอกซอกซอย เดินตามพี่ชิว
กินได้ไหม ให้นั่งให้ทำก่อนฮะ
อะไรเนี่ย
มันคือแบบเหมือนดูดูแอบดูเขาดิเนี่ยก๋วยเตี๋ยวปลาแห้งอย่างเงี้ย
ก๋วยเตี๋ยวปลานี่ไง เนี่ยเออน่ากินน่ากิน
ได้ไหม
เออน่ากินน่ากิน
ได้ไหม
แต่ไม่นั่งไม่นั่งเลย
ที่ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีมีเป็นเส้นขนมจีนเส้นเล็กอย่างนี้ แล้วก็เป็นผัก เนี่ยเป็นเส้นอย่างเงี้ยเต็มเลยพี่ชิวมันมีแค่สองเส้น
เอาอันนี้
นี่เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน local ของแท้ เมื่อกี้เราสั่งตามคนข้างๆพี่ผู้หญิงคนนี้เลย นี่เป็นอย่างนี้เลย
Bác bê cho em bát nước bát trộn trong đấy, bánh đa nước trộn.
นี่หม้อเขาเป็นแบบนี้เลย
ส้มจี๊ด
โอเค
เคยผสม
Đây à, của bàn này à? Không, bàn trong nhà.
ไม่ใช่ของเรา
Bàn uống cà phê à cái gì đấy?
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวกัน อันนั้นเป็นน้ำเนี่ยเนี่ยเป็นแห้งจะเป็นแบบนี้มีถั่ว นี่มาแล้วไหน
เออชี้เอาเอาแบบเอาแบบคนมากินเนี่ยของแม่
อ่า นี่มันแบบ
โอ้อันนี้ก็น่ากินนะเว้ย
เอาเอาน้ำถ้วยแห้งถ้วยไปก่อนไหมพี่ชิว
เออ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 
อ่า can I get menu ring menu ring อ่า this one คำกว่า คำกว่า
เออน้ำเต้าหู้ดีกว่าหนูมามา
นี่อันนี้อันนี้น้ำเต้าหู้เหรออันนี้น้ำเต้าหู้นะ อันนี้ soy milk this is soy milk อ่า
โอเคโอเคอันนี้เหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้ง ชิวชิวบอกโอ้แย่เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูช่วยกับพี่ชิวกิน
เออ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 ช่วยช่วยกันช่วยกันขอช่วยป่ามาช่วยดิ
ไม่
เจ๊
ได้ไหม
จับชาย
อ๋อโอเคกินได้ไม่เป็นไร
จับ
สบาย
แต่มันก็ไม่อร่อยไงเออแบ่ง
ชาย
อันนี้คือต้มจับฉ่าย
แบ่งกันกินแห้งคนละอันแล้วก็นะ
เดี๋ยวไปกินอย่างอื่นอีกไม่เป็นไร thank you อ่ะ
ขอเปล่า
โบโบ this one bowl okay one bowl one bowl
โบ โบโบโบเปล่าเปล่าโบ empty โบ empty เออ
โอเค thank you คำเซิง
thank you
ไก่ป๊อปนะ ทุกคนนี่ปลาทอดปลาชุบแป้งทอด
ดีไหม
สอง
อืม อืมอร่อยจริงพี่เดียว อืม
ลิ้นไปหมดแล้วมั้ง <laughs> ขายออกมาดิ
กินปลาชัดๆเลยปลาทั้งนั้นเลยเนื้อปลาเน้นๆเลย
อืม
อร่อยแล้วว่าอาหารเนี่ยกินได้หน่อยรสชาติเนี้ย
อืมต้องกินอาหารข้างทางแบบนี้เนาะ
เออ
ต้องกินอาหารข้าง
ไม่อาหารรสชาตินี้ชอบหน่อย
ไม่ลองไอ้นี่ดูเลยหน่อไม้ดองเขานะสักชิ้นดูดิชิมให้
อันนี้เป็นน้ำชา
ไหนไหนหน่อไม้ดองไหน
รู้
ไม่เนี่ยหน่อไม้ดองแม่
เหมือนกิมจิอ่ะ
เอาหรือ
กินกินสักชิ้นเล็กๆสิ เออมาถึงแล้ว
แม่กินหน่อไม้ดอง เป็นไง
ถึงแล้วต้องลอง
เหมือนหน่อไม้ดองราดในน้ำจิ้มลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นน้ำน้ำน้ำต้มน้ำต้มน้ำต้มอ่ะ
เหมือนไทย
อืมก็ดองดองดองน้ำส้มแหละ
อืม
หน่อไม้ดองดองน้ำส้ม
อิ่มเรียบร้อยแล้ว กินหมดทุกอย่างเลยวันนี้เป็นมื้อแรกที่กินหมด
เอามา
เอ ดับเบิลยู ฮามัส ก๋วยเตี๋ยวสองอันนี้สองน้ำสอง
อันนี้ยังไม่เสร็จ น้ำชา
หรอ หนึ่งหกห้าแสนหกห้าหนึ่งหนึ่งแสนหกหกหมื่นห้าพันนะทุกคน
ใช่หกหมื่นห้า
คิดก่อน
อ่าใช่เลย สาม
สาม เหลืออีกสามหมื่นห้า
Cảm ơn.
สามหมื่นกำเอิง
ทำเมิน
very good very good very good
อร่อยวันนี้อร่อย
อร่อยมากทุกคนใครมาฮานอยแนะนำ
ถึงแล้ว
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปช่วยแม่กินก่อน
แม่นั่งตักตัก
อันนะทุกคนร้านนี้นะอย่าลืมร้านนี้เหมือนเขาขายแบบเป็ดไหว้เจ้าเป็ดทอด มีของไหว้ต่างๆมีทุกคนข้าวนงข้าวเหนียวมีนกด้วยเหรอ ไปเดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟไข่ ร้านดังของที่นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ฮัลโหล how much มันใช่ข้าวต้มหรือเปล่าไม่รู้ one how much
Cháu có hiểu tiếng không cháu?
ไอ้เขาจิ้ม
Ờ, họ hỏi là một cái bao nhiêu tiền?
Mười nghìn.
อืมอืม
Ờ, ten thousand.
Mười nghìn.
เอนเดอร์สัน
หมื่นหมื่นหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
เอ่อ
หมื่นหนึ่งเท่าไหร่วะ
Đúng rồi. Đây là số này.
อืม
อ่า
หมื่นหมื่นหนึ่งราคาเท่าไหร่วะ
สิบสามบาทอ่า sticky sticky rice
สิบสามบาท เนี่ย
Ờ, hỏi ờ, phải sôi không?
yes
Đúng rồi, nó là nếp.
มันมันข้างในมันเป็นอะไรมันเป็นมันเนี่ยไม่เขาขายโจ๊กอะแม่เอาลองไปดูสักอันไหม
เออเอาอันนั้น
เอา this one อ่ะนี่ร้านน่ารักมากทุกคนตอนนี้กำลังจะเดินไปร้านกาแฟอีกประมาณร้อยเมตร
ร้อยเวียดนาม
อุ้ยสวยอะ
เอาหมวกน้อยแล้วติดไอ้นี่ดีไหมนะ
เออติดร้านดีนะแม่แป๊บนึงค่ะแม่ พี่จิวเดี๋ยวเราค่อยเดินมาซื้อก็ได้ถ้างั้นคืออะไรอะทุกคน มันเป็นเหมือนแบบที่ขายหน้าค่ะอ่าไปแปะไว้ ข้างโลงศพเลยอะ
ไป
อ่า วันนี้ความวุ่นวายได้เกิดขึ้นแล้ว ไป นี่ ทุกคนเรามาคาเฟ่นี้นะคาเฟ่สร้าง สร้างหรือเกียงอ่านว่าอะไรใน Google Map เขียนว่าคาเฟ่สร้าง Sorry นี่นะทุกคน
คลาสสิกนะคลาสสิกนะ
ทางขึ้นก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะทุกคนถึงแล้วร้าน นี่นะทุกคนบรรยากาศร้าน เดี๋ยวเขามารับออเดอร์
ไม่เอา
ไม่แกะเลยละ อ่ามันคืออะไรทาดา
มันคือแอม
เอ้ยมันเป็นแบบเหนียวเหนียวเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะขนม
เหมือนกะละแมเหมือนกะละแมเนาะ
ข้าวเหนียวนั่นแหละเออ เดี๋ยวแม่รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้อนกาแฟตักกินก่อน
เดี๋ยวช้อนใช่ค่ะใช่ใช่
กินกินคาเฟ่เนี่ยหรือ
ไม่ใช่เกียงเกียงเดี๋ยวหนูหาให้ไหม
ไม่ ยัง Hello. Latte coffee, coffee, uh, we got the milk coffee.
โอเค
อันนี้อะไรเนี่ย coconut coffee coconut
อันนี้โคโคนัทของแม่
ว้าว
นี่เอาถ่ายรูป โอเค น่ากิน จ่ายเงินนะคะทุกคน ไป โอ้เมนูเขาน่ากิน โอ้นี่น่าอีทเมนูเขา
One one five for you.
วันวันไฟ
One one.
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนอันนี้เป็นหอยนะร้านหอยทุกคนไม่รู้เขากินแม่นี่
ชิมไหม
ต้องกิน
ชิมไหม
หอยอะไร
เดี๋ยวตอนเย็น
ตอนเย็นก่อนเนอะตอน
อากาศร้อนมาก
โอ้ปะโถเหนื่อยไหมแม่บอกแล้ว
ไปเดินกัน
ซาบาซาบาตอนแรกก็
ไปไปเขาไปเห็นกันได้ไป
อ่า
มอไซค์ด้านซ้ายเนอะ
ไป
ทุกคนตอนนี้เรามาเซเว่นพี่ชิวกาแฟแค่หมื่นดองเองอะ
อะไร
กาแฟเย็นแค่หมื่นดองเอง เราอยู่ในเซเว่นนะทุกคนเซเว่นในเวียดนามตอนนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
เปิดใหม่
โอ้ยมันเป็นชานมไข่มุกแบบนี้เนี่ยทุกคนเนี่ย นี่ ก็คล้ายๆบ้านเราแต่ว่านี่เบียร์
นี่นะครับมาถึงแล้ว วัด เหล่า เหล่าเซินไหมวะ น่าจะอะไรบาลาเซินเซินนะ เออ อ่ะ วัดวัดอะไรนะ
วัดเฉินกัว
ไม่ใช่วัดเหล่าเซิน
เอาเหรออันนี้คือวัดเหล่าเซิน
ใช่ไหมเดี๋ยวดูกัน
นี่ นี่พี่จะจ่ายตังค์ นี่
จ่ายตังค์ก็
จ่ายตังค์นะคะอันนี้ อันนี้เรามาซื้อตั๋วเข้าวัดนะทุกคนคนละห้าหมื่นดอง
ไปพูดหน่อย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงวัดได้ตั๋วมาแล้วอยู่ตรงวัดที่มีเป็นตะภาพน้ำอ่ะเป็นเต่าตัวใหญ่หรือตะภาพก็ไม่รู้ตัวใหญ่
ทะเลดาบคืนดาบ
ใช่ทะเลสาบคืนดาบเออนั่นแหละแล้วเราจะ
เออ หรือหวานเจี๊ยม
ทะเลสาบหวานเกี๊ยมฮาวานเกี๊ยม
นี่นี่
เออถึงทางเข้าไม่ต้อง
นี่นะครับ ทะเลสาบหวานเกี๊ยม หรือทะเลสาบคืนดาบ
เอาเอาเอามุมอ่ะ ดีมาก หันหน้าฝั่งนี้เออ
จะได้เห็นวิวเมือง
หนึ่งสองโอเค โอเค พี่ชูกู้แม่หน่อยไหม นี่นะคะอยู่ประตูแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปแล้วนะทุกคน ป้ายป้ายเดินเดิน อากาศร้อนมาก
ซื้อห้าใบก็ซื้อห้าใบ
เนี่ยมีสภาพเนี่ยเห็นไหมเอาดาบมาคืนเนี่ย
นี่
เออ
เนี่ยมีเห็นไหมแบกดาบมาเห็นไหมระวัง
ใช่เดี๋ยวต้องกลับไปเปิด ยูทูบ ดูประวัติ
ทะเลสาบคืนดาบนี่ไปฝั่งนี้ พี่ชิวรู้ประวัติอะไรมาเล่าเลยเล่าให้แม่ฟังเล่าให้แม่ฟัง
ฮะ ตอนยุคที่แบบเขามีไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะฮ่องเต้อยู่ฮ่องเต้ฮ่องเต้
เออฟังเสียงนะคะทุกคน อ่ะแม่ถ่ายรูปตรงนี้หน่อยไหม
แล้วเขาไปสู้รบกับจีนมั้ง
อ่า
แล้วคราวนี้ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปแปลเดี๋ยวไปทรานสเลทให้ฟัง
เออ หนึ่งสองสามโอเคค่ะอ่ะ ร้อยนี่นะทุกคน มันร้อนมากนะใกล้น้ำยังร้อนเลยอะดูดิ
ตัวร้อนนะ
มันร้อนแบบเหงื่อแตกอะดูดิ
แม่ชอบต้นไม้ที่มีอันนั้นนะแม่ขอไปนั่งหน่อยดิเนี่ยนั่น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 แม่จะนั่ง
ทั้งตัวเลย
ถ่ายแม่หน่อยในต้นไม้น่ะ
ค่ะ
แม่รู้สึกแม่ถูกชะตา
ฮ่องกงฮ่องกง
ใช่ไหม
นี่เหมือนฮ่องกงเลยตรงนี้ทะเลสาบ
ให้แม่ก็ได้ต้องกัน
นี่นะคะทุกคนทะเลสาบ หวานเกี๊ยมหรือว่าทะเลสาบคืนดาบนะคะนี่ มัน feel สวนสาธารณะทุกคนมันเดินได้รอบทะเลสาบเลยนี่
ในกล้องเหมือนตัวเล็กนะแต่จริงๆตัวใหญ่มาก ดูจากมือ ใหญ่มาก เออ อันนี้ไม่รู้คือตัวส่วนไหนของมัน ตัวใหญ่มาก นี่นะครับสงสัยว่ามันคืออะไร
แปลก่อน ใต้ท้องแม่ฮาวา
การสืบพันธุ์
ด้านหน้า ด้านหน้าของหาง
ฮะ
หางด้านหน้าหางใต้แม่ใต้ท้องแม่ใต้ท้องอันเนี้ย
ฟังก์ชันแผนกฟังก์ชันสืบพันธุ์
ประสือพันธุ์เออไอจู
ไอ้จู่ไอ้จริง
ถือว่าคือสนใจพิเศษ
อันนี้คือลูกอะไรอะทุกคนใครรู้จักมิ้นท์มาบอก แต่ใช้ส้มโอแน่นอน
ส้มโอที่เป็นแฉกเพราะผิวเหมือนส้มโอ
โอ้โอใช่
แต่ว่ามันเป็น
แต่รูปลักษณ์ลักษณะ
เออ ก็ออกแล้วนะครับทุกคน ข้างในก็จะเป็นวัดแต่เขาห้ามถ่าย
วัดแต่เขา
นี่ก็ทางออกแล้วครับ
เอาอีกไหมเอารูปไหมเอาสักรูปไหม
นะครับเราก็ออกมาแล้วนะครับใช่ไหม
ร้อนมากครับ
เราจะไปไหนต่อครับ
เราจะไปโบสถ์เซนต์โจเซฟนะทุกคนเดี๋ยวเปิด map ก่อน
ระวังเตะสะดุด ไป ตัวอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ตัวอยู่ไหนกันหมด
สวยดูดิ
อ๋อเป็นพับพับพับ
เป็นเป็นแผ่นพับ
เป็นกระดาษพับ
อ๋อเป็น
เป็นเหมือนการ์ดการ์ดการ์ด
เอ่อ
เป็นการ์ด นี่นะคะท่านโฮหรือเปล่าหรือไม่ใช่
ลุงโฮไม่อยู่แล้ว
ลุงโฮไม่อยู่แล้ว
นี่เป็นอะไรไม่รู้ มีเสือ
ไหว้เสือ
มีมังกรเออประตูเสือกับมังกร
ไหน
เสือว่าคนจีนเลยนี่ไงเสือกับมังกรเสือ
นี่เสือ ตัวนี้มังกรดูเขาไหว้สิเขาขอนะ
มังกร เออ
เขาไหว้แล้วขอ ทุกคนอันนี้คือทะเลสาบหวานเกียมนะคะเราจะเดินรอบสระรอบๆไปเพื่อไปโบสถ์เซนต์โจเซฟนะคะนี่มีขายดอกไม้ด้วยพี่ชิวน่ารักอ่ะ เออ นี่นะคะทุกคนเดินเล่นไปเรื่อยๆ
บอกเดี๋ยวว่าตึก
ทุกคนตรงนี้คืออเวนิวที่จริงมันจะเป็นแบบนี้แลนด์มาร์คเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะมาหนึ่งอาทิตย์โดนสั่งรื้อ
แลนด์มาร์ค
เราก็เลยถ่ายไม่ได้ความสวยดูดิที่จริงมันจะเป็นเปิดไฟสีสีสวยมากสี่ห้าชั้นอย่างเงี้ย ตึกฉลามเหรอหัว
เหมือนจะเหมือนจะเป็นฉลามไหมเขาเรียกว่าฉลาม
อ๋อโดนสั่งรื้อเฉยเลยดูดิโดนปิดหมดเลยทุกคน
น้องซิวนั่นรถจอดกันเยอะนะ
ไม่ใช่ก็คือจุด
จักรยานปั่น
กลางวานไม่ใช่ตลาดสดจุดกลางเมืองอะ วงเวียนรอบเมืองอะไรเนี่ย
นี่นะทุกคนเนี่ย เนี่ย
ไปข้ามไปรถทุก
ไม่มีเท่าไหร่
โอเคนี่น้ำซุป
อ๋อเหมือนกันคนนะ
นี่นะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวให้ดู
ลง
ปึ๊บปึ๊บอืม เนี่ยที่จริงเราต้องถ่ายรูปกับเนี่ยตรงนี้เลยอ่ะ นี่
ไม่รู้เขาจะสั่งหรือหรือยังไงไม่รู้
นี่นะคะ
แต่เขาก็ปิดอย่างนี้เลยอ่ะ
ปิดไปเลยไม่ให้เข้าเลยข้างในก็ไม่มีร้านเลย
สร้างนะเขาสร้างเสร็จเปิดอะไรเรียบร้อย
นี่นะคะโดนเลย นี่นะคะทุกคน ตึกนี้นะ
ครับเออแม่
โดนรื้อไปแล้ว
หนึ่งสองเจ๊เลย เจ๊ข้างหลังเออ
ตึกโดนสั่ง เนี่ยเป็นตึกสามชั้นเลยแม่
ไปไม่ไหวไอ้ช็อตโน้ตอะกินอ่ะ
ทุกคน
ได้นะ
นี่เรามากินมี่เสี่ยวเติมพลัง
เออสดชื่นขึ้นมาหน่อย
เติมพลังเป็นไงแม่อ่ากูด
ถูกใจยี่ห้อนี้สุดเลยครับ
ตั้งแต่มาเวียดนามเนาะ
ห้าจุดสาม
เปอร์เซ็นต์ราคาหมื่นหก
ราคาหมื่นหกประมาณยี่สิบเอ็ดบาท
เออเลิศเลิศเลิศ
ดู
อันนี้รีวิวไปแล้วอร่อย
เข้มข้น
สดชื่น
สดชื่น
นี่เรามาร้านในเวียดนามนะน่ารักมากเป็นร้านเหมือนแบรนด์ local ของเขาอ่ะ อันนี้เป็นโปสการ์ดที่ชื่อนี่ตัวละห้าหมื่นอ่ะโปสการ์ดเอาไม่ใช่โปสการ์ดห้าหมื่น นี่น่ารักดูดิ นี่นะคะ ร้านบันมี่เป็นตอกซอยเล็กๆนะทุกคน นี่นะนี่ตอกอย่างนี้ นี่กำลังรออยู่เขาบอกว่าเราประมาณสิบนาทีนะทุกคนมีคนทำอยู่สองคน ดังมากในหมู่นักท่องเที่ยวคนมาต่อคิวอย่างยาวเมื่อกี้เราออเดอร์ไปแล้วแม่มาทรมานดู นั่งรอบันนี่ ทุกคนมันประมาณสิบห้านาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอกันโอเค it's everything
Everything?
yes uh and number number two and number eight
Yeah, number two and number eight.
Okay okay
Every, everything?
okay everything นี่นะคะทุกคนถึงคิวเราแล้ว นี่ค่ะบันมี่ นะทุกคน
Okay, so egg and cheese.
Yes.
Everything. Hả? Cái gì cơ, làm gì cơ? Cái chuyện mà mày nghe thấy à? Bà chửi cho mày nghe thấy á, hay là bà chửi cho mày nghe thấy?
Tao cái lúc đéo đấy chả lúc đéo là chả đứng bên bà đéo đâu.
Chị hai mà chị hai. Oh, here's the egg and cheese.
โอเค thank you ไปซื้อ egg and cheese number number egg ใส่ถุงนะ นี่นะ คะ
So here's the egg and pork.
Yeah.
Everything?
Everything. ทุกคนเราสั่งมาสองอันนะคะ เป็นไข่แล้วก็หมูแล้วก็ไข่แล้วก็ชีส นี่ราคาตามนี้
Da ist so eine Nadel, aber ich glaube, das ist fast dasselbe Prinzip wie so eine Klammer. Ich glaube, du machst das dann
อืม
Yeah.
Yeah.
Okay, so uh,
โอเค
so the forty-five.
โอเค อิ่มอ่ะ
บัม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 
<laughs> นี่ค่ะทุกคน
แม่ต้องกินอีกเพราะแม่เสียดายบัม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 
อ่าไม่อร่อยนะ ร้านเฝอสิบนะทุกคน
ที่ที่เรากินวันนั้นน่ะ
อันนี้แม่ซื้อผลไม้นะคะสามหมื่น
เออ ใช่แม่
ไม่มีสามมือ
เจอปีเสียที่ไหนพี่ชิวรูปที่นั่นเจอที่ไหนรูปที่นั่น
ห้ามปวดเหรอห้าแยกเหรอ ถอยถอยไปนี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บุญระวังรถ
ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินเดินตรง ตรงเออเห็นไหมเขาหลบเองเห็นไหมเขาจะหลบเอง ไม่เท่หรอ
ทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึง Train Street แล้วนะคะ นี่ นี่เลยค่ะ นี่นี่นี่ แม่เดินตามพี่ชิวเลย ฝั่งไหน มันได้ทั้งสองฝั่งเลยนะพี่ชิว
ต้องเลือกว่าจะเอาฝั่งไหน
โอ้นี่ไง สวยมากเลย
นั่นแหละจะเอาฝั่งไหน
แม่แม่ไปถ่ายรูปก่อน